สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเทนเงินเสียง 11 ดาวกันนะครับ ก็คลิปที่แล้วเนาะเรา บอกวิธีการปั่นนะหินเหลืองกันแล้วนะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะปั่นหินเหลืองมานะครับ ก็สัก ตอนนี้ผมมีอยู่ 5,000 นะครับ ขาดอีกต้อง 1,500 15,000 15,000นะครับนะ ผมก็ต้อง อัปเกรดไปก่อนเนาะ เผื่อไว้นะ อัพดาวนะ ก็คืออย่างละ 5อย่างละ10ตัวแล้วกันเนาะ2ได้ไหมอย่างละ10ตัว3 4 5มีน้อยนะ5แล้วก็6ท่านี้ก็6ตัวก็พอ แล้วก็ธาตุไฟ1 2 3 4 5 6แล้วกัน อันนี้ก็สัก5ตัวเนาะ มีน้อยอ่ะ เอาเป็นปีศาจแล้วกัน ปีศาจ10ตัวได้ไหม แล้วปีศาจนี้ผมเปิดมาเยอะนะ 4 ห้า หก เจ็ด ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วล่ะ เหลืออีก เยอะพอสมควรนะเนี่ย เหลืออีก6ตัวมั้งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอไหม
一気に行きます。一気に行きます。
เอาแค่พอดี โอเค 20,000 พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำเทนเงินเสียงกันนะครับ ให้เห็นชัดๆเลย กินอันนี้ดีกว่า ชิโนบุตัวนี้ดีกว่า อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อัพ Attack นะครับ เทนเงินเสียงนะ ก็ 11 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็แล้วก็ 10 ดาวนะ อีก4ตัวนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะได้ 10 ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ เผลอๆอาจจะทำในส่วนของดาคิเนาะ ดาคิเนี่ยนะครับ เป็น 11 ดาวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำได้ไหมนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะ นะครับ ก็ตอนนี้เศษมันได้คืนมา 4,000 นะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เงินมาพอสมควรแล้วนะครับ แต่เงินเนี่ย ต้องใช้จ่ายเยอะนะ ใช้จ่ายเยอะจริงๆนะครับ เรื่องเงินเนี่ยนะครับ ก็ต้องประหยัดในช่วงแรกก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือแบบว่าเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ตอนนี้มี 66 ล้านเอง นี่ครับ 6 ดาวเราทำไว้เยอะเลยอ่ะนี่ครับ มีแต่ V God นะ เซิร์ฟนี้บอกให้ เซิร์ฟนี้สะแบบ V God นะ ชื่อเซิร์ฟเราก็ V God ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนแบบก็ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับ ก็คือเหมือนกับผมก็ลุ้นอยู่นะว่าเราจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ย คนที่เขาได้ ZENITSU เนี่ยเต็มไปหมดเลย อย่างเช่นอารีนาเนี่ยนะ นี่ครับ ZENITSU ก็มี อันนี้ ZENITSU มาหนึ่ง มาอีกกี่คนเนี่ย มาอีกเรื่อยๆแน่เลยนะ ZENITSU นะครับ แล้วก็ตอนนี้เซิร์ฟ 48 เรานะ นี่เนี่ยให้ดูนิดหนึ่ง นี่เซิร์ฟ V God เห็นไหมครับ เซิร์ฟ S48 V God นะครับ แล้วก็กิลเราคือ Sword Land นะครับ แล้วก็ S Online อยู่ข้างหลังนะ นะครับ ตอนนี้ใครสนใจที่จะเข้าเนี่ยต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตันกับคนเล่นนะครับ ตอนคนเต็มกิลเลยนะ เดี๋ยวรอให้กิลเนี่ยนะครับ รอให้กิลนี่ก่อนนะ แต่ว่าผมจะรับแก่เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะ ในกลุ่มแชทเท่านั้นนะ ก็ต้องมาจับจองกันนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ วันนี้นะ ก็เล่นเต็มที่นะครับ แล้วก็เห็นแล้วชื่นใจนะ ที่มี ผู้เล่นนะครับ คนไทยนะ เข้ามาเล่นแล้วก็เข้ามาเข้าร่วมกิลด์กันนะ แล้วก็มีกิลด์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะของกิลด์เรานะครับ เห็นไหมเยอะแยะเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็หลายๆคนนะนี่เห็นไหม เขาก็เติมนะครับ เติมมาขนาดนี้เลยนะ ก็เธอได้ ZENITSU มานะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามา ในกิลด์ สวอตแลนด์นะครับ ก็เห็นไหมก็มีอยู่3คนละ1ของผมเอง1 2 3นะครับ ที่มีZENITSU ที่ได้จากการเติมเงินนะครับ เติมเงินนะครับ กิจกรรมการตั้งชื่อ แต่ว่าถ้าหากว่าผมอะคนแรกไง คนแรกในการตั้งชื่อนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะในการเล่นนะครับ ตรงนี้เลย นะฮะ ก็ไงก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมอัพนี่ก่อน ซาซามารุ ซาซามารุนะ นี่ก็ใช้เงินเยอะนะ เปลืองเหมือนกันนะเนี่ย ไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ แต่มันก็จะเพิ่มค่า status ให้กับ เราเยอะเหมือนกันนะ ผมว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ย มันจะเพิ่มเยอะไหมเนี่ย แต่มาดูตรงนี้ก่อน เล่นซะหมดตัวเลยเนี่ย คือจริงๆอ่ะ ถ้าหากตอนปัจจุบันเนี่ย จะเลือกนกก็ดีนะ แต่ว่าผมจะเลือกแมวเพราะว่า ผมคุยกับคุณอาร์ตแล้ว คุณอาร์ตเขาอยากจะเล่นสายมุซันเนาะ ก็เลยไปแมวดีกว่าเนาะ จริงๆตอนช่วงเนี้ย ช่วงแบบตอนอาทิตย์แรกเนี่ย แมวมันก็จะดีกว่า เพราะว่ามันมีในส่วนของการ stun เนาะ ตอนกิล PVP นี่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็โอเคแหละนะครับ ZENITSU ZENITSU อันนี้ไว้แล้วกันนะ ให้มันแบบเป็น 3M หน่อยนะฮะ โอเค ก็อันนี้ของคุณโทคุดะนะฮะ โทคุดะ โทคุดะนะฮะ โทคุดะนะฮะ ตรงนี้ก็เขาก็โหนะ จัดเต็มนะ เลเวลเขาจัดเต็มเลยนะ แต่เรา มีเงินมีนั้นน้อยนะ เราไปเอาอัพตัวหมดเลยนะ <laughs> นะครับ อัพหมดเลยนี่ คือเขาอัพเลเวลไง มันก็เลยมีพลังเยอะนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ย มันไม่มีอ่ะ เนี่ย มันไม่มีของไง ถ้ามีเพชรมีทองนะ ผมคิดว่าน่าจะ แซงเขาอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเลเวล100เกือบหมดเลยทุกตัวนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แต่เรามาลองสู้กับเขาไหม ตอนนี้ผมยังสู้ไม่ได้นะ ในส่วนของคุณ โทคุดะเนี่ย นะครับ ลองดูนิดนึง ลองดูว่าเรา ไหวเปล่า ไม่ไหวหรอกนะครับ เคยสู้แล้ว ไม่ไหวนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีก็ได้ อันนี้คือเรามาเทนเงินเราเพิ่มระดับมาแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกันนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ แต่แพ้อยู่ดีนะ เห็นไหม แพ้อยู่ดีนะ ในส่วนของดาคีของเขาเนี่ย เขาน่าเนี่ยเขาเรียก200แล้วอะนะครับ มันก็เลยเร็วกว่าเราและแรงกว่าเรานะ ก็เดี๋ยวดูนะ อาทิตย์ที่2นะ <laughs> มาเจอกัน อันนี้ยอมแพ้ก่อนนะครับ ก็จะ เดี๋ยวเรามาลองนี่กันดีกว่า ลองกันนิดนึงนะ ตอนนี้เราอัพระดับไอ้ตัวนี้มาแล้วนะ เทนเงินเสียงเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะผ่านด่านไหม ผ่านด้วยนะ เพราะเทนเงินเสียงนะ โห คุยแป๊บเดียวนะ แพ้เลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าหากว่าเราทำ10 ดาวได้นะ เราอาจจะทำในส่วนของดาคิเนาะ ดาคิให้เป็น 11 ดาวนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่แล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนจริงๆแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ